ลิขิตปาฏิหาริย์เราทำสิ่งที่ไม่ธรรมดาได้ยังไง แต่งโดยดร.โจ ดิสเพนซา แปลโดยดร.อังคณามาศรังสรรค์ และโค้ชจิ๊บ อาติการหนุนภักดี ในเขตแดนของความเป็นไปได้ ที่ไร้ที่สิ้นสุด ศักยภาพและประสบการณ์ใหม่ไร้ขีดจำกัดรอคุณอยู่ ไม่เหมือนกับโลกใบเก่าอันคุ้นเคย ที่คุณเคยสัมผัสมาครั้งแล้วครั้งเล่า สิ่งที่ไม่รู้นั้นเป็นเพียงความเป็นไปได้หนึ่งที่ดำรงในฐานะความคิดใหม่ เมื่อคุณอยู่ในเขตแดนของความคิดอันบริสุทธิ์ ในฐานะความคิดหนึ่ง ข้อจำกัดเดียวของคุณก็คือจินตนาการ แต่เมื่ออยู่ในเขตแดนของความคิดนี้ หากคุณพบตัวเองว่ากำลังคิดถึงบางคน บางสิ่ง บางกาย บางที่ ในบางเวลาที่คุณรู้จัก การรับรู้ของคุณและพลังงานของคุณจะหวนกลับไปยังความเป็นจริงที่รู้จักของปริภูมิและเวลาสามมิติ กลับไปสู่เขตแดนแห่งการแยก ด้วยเพราะทุกความคิดที่คุณคิดนั้นมีความถี่ ห้วงขณะที่คุณเริ่มคิดถึงความเจ็บปวดของร่างกาย หรือสภาพย่ำแย่ของอาการเจ็บป่วย หรือปัญหาในงาน หรือปัญหาระหว่างคุณกับแม่ หรือสิ่งที่คุณต้องทำให้เสร็จภายในระยะเวลาหนึ่ง คุณกลับมาสู่ปริภูมิและเวลา การรับรู้ของคุณกลับมาสู่เขตแดนของโลกแห่งวัตถุและอนุภาค พลังงานของคุณกลับมาสั่นสะเทือนในระดับเดียวกันกับโลกกายภาพ และความเป็นจริงสามมิติอีกครั้ง ดังนั้นคุณจึงส่งผลต่อความเป็นจริงส่วนตัวน้อยลง คุณกลับมาสั่นสะเทือนในฐานะสสาร และเรารู้ว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อไป ขณะที่ความถี่ของคุณเคลื่อนสู่ความหนาแน่นมากขึ้นเรื่อยๆ คุณก็เคลื่อนออกจากห่างออกจากสนามรวมมากขึ้น ผลลัพธ์ก็คือ คุณรู้สึกแยกจากสนามนั้น ในฉากนี้ หากความฝันของคุณดำรงอยู่ในรูปของความคิดในสนามรวม คุณต้องใช้เวลามากทีเดียวในการทำความฝันให้เป็นความจริง ถ้าคุณคิดถึงกายหนึ่ง ตัวตนหนึ่ง สิ่งหนึ่ง แห่งหนหนึ่ง ในเวลาหนึ่ง นั่นคือคุณก้าวไม่พ้นอัตลักษณ์ของตัวเอง ซึ่งถูกหล่อหลอมจากประสบการณ์ในอดีต คุณยังคงอยู่ในความทรงจำเดิม ความคิดตามพื้นนิสัย และอารมณ์ตามที่ถูกวางเงื่อนไข ที่ซึ่งคุณเชื่อมโยงเข้ากับผู้คนแล้วก็สิ่งต่างๆที่คุ้นชินในช่วงเวลาและสถานที่หนึ่งในความเป็นจริงที่คุณรู้จัก ซึ่งหมายความว่าความสนใจและพลังงานของคุณผูกโยงอยู่กับความเป็นจริงส่วนตัวในอดีต ปัจจุบัน ความคิดคุณเทียบเท่ากับตัวตนคุณ ดังนั้นชีวิตคุณจะเหมือนเดิม คุณเป็นบุคลิกภาพเดิมที่พยายามสร้างความเป็นจริงส่วนตัวแบบใหม่ เมื่อผมบอกว่าคุณต้องก้าวข้ามตัวเอง นั่นหมายความว่าให้คุณลืมตัวตน นำความสนใจออกจากบุคลิกภาพและความจริงส่วนตัวในอดีต เป็นที่เข้าใจได้ว่า เพื่อเยียวยาร่างกาย คุณจึงต้องก้าวข้ามร่างกาย เพื่อสร้างสิ่งใหม่ในชีวิต คุณจึงต้องลืมชีวิตเดิม เพื่อเปลี่ยนปัญหาในโลกภายนอก คุณจึงต้องก้าวข้ามความทรงจำและอารมณ์ที่สัมพันธ์กับปัญหานั้น และหากคุณต้องการสร้างเหตุการณ์เหนือความคาดหมายใหม่ในเส้นเวลาของอนาคต คุณจะต้องหยุดคาดหวังถึงอนาคตที่คาดเดาได้โดยไม่รู้ตัว ซึ่งเป็นอนาคตของความทรงจำคุ้นชินในอดีต คุณจะต้องเคลื่อนไปสู่จิตรู้สำนึกระดับเหนือกว่าจิตรู้สำนึกที่สร้างความเป็นจริงเหล่านั้นขึ้น ในสนามรวม ไม่มีที่ใดให้ไป เพราะคุณอยู่ทุกที่แล้ว ไม่มีสิ่งใดให้คุณต้องการ เพราะคุณสมบูรณ์และพร้อมสรรพซะจนรู้สึกราวกับว่ามันมีทุกอย่างแล้ว คุณไม่สามารถตัดสินผู้ใด เพราะคุณคือทุกคน และไม่มีความจำเป็นใดต้องเป็นกายใด เพราะคุณคือทุกกาย แล้วเหตุใดคุณต้องกังวลว่าไม่มีเวลาเพียงพอ หากคุณดำรงอยู่ในขอบเขตที่เป็นเวลาอนันต์ ยิ่งคุณรู้สึกสมบูรณ์มากเท่าไหร่ คุณยิ่งรู้สึกขาดน้อยลง ดังนั้นแล้ว คุณจึงต้องการน้อยลง คุณจะต้องการหรือมีชีวิตอย่างขาดแคลนได้ยังไง ในเมื่อคุณรู้สึกสมบูรณ์พร้อม หากขาดแคลนน้อยลง ความต้องการ การสร้างภาวะเป็นคู่ เป็นขั้ว และการแยกก็น้อยลง คุณจะต้องการได้ยังไง ในเมื่อคุณสมบูรณ์แล้ว เมื่อคุณสร้างสรรค์จากความสมบูรณ์ คุณรู้สึกเหมือนมีมันแล้ว มันจึงไม่มีความต้องการ พยายาม ปรารถนา บังคับ คาดเดา ต่อสู้ หรือว่าคาดหวังใดๆ อย่างไรก็ตามแต่ ความหวังก็คือการร้องขอ เมื่อคุณสร้างสรรค์จากสภาวะสมบูรณ์ มีเพียงสิ่งที่รู้และการสังเกต นี่คือกุญแจแห่งการดลบันดาลความเป็นจริง ซึ่งก็คือการเชื่อมโยง ไม่ใช่แยกกัน ถ้าเวลาในโลกสามมิติ ถูกสร้างโดยภาพลวงตาของปริภูมิระหว่างสองสิ่ง หรือว่าสองตำแหน่งรับรู้ ดังนั้นแล้ว ยิ่งคุณเป็นหนึ่งเดียวกับสนามรวมมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีการแยกกันระหว่างคุณกับทุกสสารน้อยลงเท่านั้น เมื่อจิตรู้สำนึกของคุณผสานหรือว่าเชื่อมโยงกับสนามรวม เขตแดนของความสมบูรณ์และเอกภพมากขึ้น หรือไม่ก็มีการแยกกันระหว่างตำแหน่งการรับรู้สองแห่งอีกต่อไป ความสมบูรณ์นี้จึงสะท้อนออกมาทางชีววิทยา เคมี วงจรประสาท ฮอร์โมน ยีน หัวใจ และสมองของคุณ ครั้นแล้วจึงฟื้นฟูความสมดุลของทั้งระบบร่างกายของคุณ ตอนนี้ความถี่หรือว่าพลังงานขั้นสูงกว่าเคลื่อนผ่านระบบประสาทอัตโนมัติของคุณ ระบบซึ่งให้ชีวิตแก่คุณ และมีไว้เพื่อสร้างความสมดุลและจัดระเบียบ พลังงานนี้บรรจุข้อมูลของความสมบูรณ์ และผลลัพธ์ที่ได้คือ คุณเข้าถึงความศักดิ์สิทธิ์มากขึ้น ยิ่งคุณสัมผัสความถี่มาก ก็ยิ่งใช้ระยะเวลาในการเผยออกสู่ความเป็นจริงสามมิติในปริภูมิเวลานี้ จากที่เราเรียนรู้กันในช่วงบทต้นนี้ เมื่อคุณยุบปริภูมิระหว่างตำแหน่งรับรู้สองแห่ง คุณยุบเวลาลงด้วย เมื่อภาพลวงตาของการแยกกันนี้หายไป คุณจึงรับรู้ถึงปริภูมิระหว่างตัวคุณ ก็คืออัตลักษณ์ การใช้ชีวิตในร่างกายในสิ่งแวดล้อมทางกายภาพ ในเวลาเชิงเส้น กับผู้คน วัตถุ สิ่งของ สถานที่ สสาร และแม้แต่ความฝันของคุณน้อยลง ดังนั้น ยิ่งคุณเคลื่อนเข้าใกล้สนามรวมมากขึ้น คุณยิ่งรู้สึกเชื่อมโยงกับทุกคนและทุกสิ่งมากขึ้น คุณในรูปของจิตรู้สำนึกในขอบเขตแห่งความเป็นหนึ่งเดียว และเพราะไม่มีการแยกกัน เวลาเป็นอนันต์ และจดจำว่าเมื่อเวลาเป็นอนันต์ จึงมีปริภูมิอนันต์ มิติหลากหลายที่เป็นไปได้ และความเป็นจริงต่างๆ ให้ได้สัมผัสรับรู้ ที่ซึ่งคุณคิดว่าคุณอยู่ หรือใครก็ตามที่คุณคิดว่าคุณเป็น คุณจึงเป็นความเป็นจริงแล้ว ไม่มีสิ่งที่พยายามสร้าง เพราะมันดำรงอยู่เช่นนั้นแล้ว ในรูปของความคิด ในเขตแดนของทุกความคิด สิ่งที่คุณต้องทำทั้งหมดก็คือ ตระหนักรู้ถึงมัน และเฝ้าดู มันเกิดขึ้นด้วยการสัมผัสรับรู้มัน ขณะที่คุณเคลื่อนความสนใจจากการเป็นกายหนึ่งไปสู่การไม่เป็นกายใดเลย ไปสู่การเป็นทุกกาย คุณสามารถสร้างกายใดขึ้นก็ได้ เมื่อคุณเคลื่อนจากการใช้ชีวิตในฐานะตัวตนหนึ่งไปเป็นไร้ตัวตน ไปเป็นทุกตัวตน คุณสามารถกลายเป็นตัวตนใดก็ได้ เมื่อคุณสามารถละความสนใจจากบางสิ่ง เคลื่อนเข้าสู่เขตแดนที่ไร้สรรพสิ่ง คุณผสานเข้ากับทุกสิ่ง ดังนั้นคุณจึงมีทุกสิ่งได้ เมื่อคุณเคลื่อนการรับรู้จากของคุณจากบางแห่งไปสู่ไร้แห่งหน คุณจะอยู่ทุกแห่งหนและอยู่ที่ใดก็ได้ และท้ายที่สุด เมื่อคุณย้ายความตระหนักรู้จากบางเวลาไปสู่ไร้กาลเวลา และกลายเป็นทุกห้วงเวลา คุณจะอยู่ในเวลาใดก็ได้ นั่นคือการเข้าสู่พลังเหนือธรรมชาติ